สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เข้าสัมภาษณ์กับอาจารย์อรอนงค์สมผลึกนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านทรัพยากรมนุษย์มากกว่า ยี่สิบ ปี ท่านจบปริญญาโทสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาและยังได้รับรางวัลอีกมากมาย อาทิเช่น รางวัลสตรีดีเด่นสาขาปฏิบัติงาน ภาคเอกชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะ ภาษาไทยก็ต่างแล้วนะคะ คำว่า need นะคะก็คือความจำเป็น แต่คำว่า want เนี่ยคือความต้องการ คนที่มาอบรมส่วนมากคิดว่าแค่ want ก็มาอบรมได้แล้วฉันต้องการอบรมอะไรก็มา แต่จริงๆแล้วมันต้อง need ค่ะ ต้องเป็นความจำเป็น เราต้องวิเคราะห์ความจำเป็นในการฝึกอบรมก่อนนะคะ เราถึงจะดำเนินการฝึกอบรมต่อได้ค่ะ ความจำเป็นในการฝึกอบรมพูดเรื่องนี้ยาวนิดนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของปัจจัยแรกก่อนปัจจัยภายนอก เช่น ในเรื่องของกฎหมายตัวแรกสำคัญสุดนะคะ เช่นความปลอดภัยในการทำงาน เราต้องอบรมในเรื่องของทุกระดับที่เป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือกฎหมายมาก่อนว่าปีนี้มีกฎหมายใหม่ไหม เราต้องติดตามนะคะ แล้วก็ตัวที่สองก็ยิ่งสำคัญค่ะ เช่นในเรื่องของลูกค้า ลูกค้าต้องการอะไร ต้องการให้เราไปทางไหนนะคะ เพราะลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องอบรมตามที่ลูกค้าต้องการ เช่น ลูกค้าต้องการให้เราได้รับใบ cer ผ่านการรับรอง ไอ เอส โอ แบบนี้ เพราะฉะนั้นโรงงานเราก็ต้องอบรมในเรื่องของ ไอ เอส โอ เป็นต้นนะคะ ปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยภายในสำคัญไม่แพ้กันค่ะ เช่น กลยุทธ์ขององค์กรปีนี้ไปด้านไหน ความต้องการของเจ้าของกิจการ ปีนี้ เราจะเน้นไปทางด้านไหน เช่น ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ น่าจะเรื่องของไคเซ็นไหมคะ น่าจะเรื่องของการลดต้นทุนหรือเปล่า ก็ต้องไปดูนะคะว่าความต้องการของเจ้าของบริษัทไปทางด้านไหน เราจะได้อบรมคนแล้วก็นิดเราจะไปทางด้านนั้นเป็นต้นนะคะ อันนี้คือปัจจัยภายใน อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากที่เขาเล่ากันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ competency ถูกไหมคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ core competency ว่าองค์กรเรามี core อะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเรื่องอะไรบ้าง แต่ถ้าเราไม่มีนะคะ เรายังไม่ได้เขียนก็อยากให้เขียน แต่ถ้าไม่เขียนไม่เป็นไรค่ะ ใช้ในเรื่องของ Vision Mission ของบริษัทที่มี เพราะ Vision Mission คือการที่จะทำให้คนในองค์กรเนี่ยเดินไปทางด้านไหนนะคะ ในประจำปีนั้นเป็นต้นค่ะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะ ในเรื่องของ need ความจำเป็นในการฝึกอบรม แน่นอนค่ะทุกองค์กรที่ลงทุนไปก็อยากรู้ผลลัพธ์นะคะว่าฝึกอบรมแล้วได้อะไรที่จริงมีการประเมินสี่เลเวลเลเวลแรกในเรื่องของความพึงพอใจปกติที่เราไปอบรมกันเนาะแล้วอันที่สองก็คือในเรื่องของความรู้ที่ได้รับมาให้น้องรายงานว่าความรู้ที่เขาได้รับคืออะไรเช่นกฎหมายใหม่มีอะไรเนี่ยก็อบรมด้วยความรู้ได้แต่บางหลักสูตรเราต้องประเมินผลถึงพฤติกรรมของคนเช่นว่าเปลี่ยนไปไหมทัศนคติถ้าเราบอกว่าเรื่องทัศนคติบวกเขาเปลี่ยนไปไหมอย่างนี้เป็นต้นประเมินลึกลงไปในเรื่องของภูเขาน้ำแข็งใต้ภูเขาน้ำแข็งนะคะก็คือในเรื่องของพฤติกรรมคนสุดท้ายเลยค่ะที่สำคัญมากประเมินเลเวลที่สี่ก็คือผลลัพธ์ที่กระทบต่อองค์กรล่ะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สำคัญมากถ้าประเมินผลในเรื่องของ อาร์ โอ ไอ ในเรื่องของเงินที่ลงทุนไปแล้วได้ผลลัพธ์กลับมายังไงสิ่งที่ผู้จัดการในเรื่องของการฝึกอบรมต้องติดตามผลแล้วก็เอาผลลัพธ์ไปนำเสนอนะคะซึ่งอาจารย์ก็อยากให้ติดตามในเรื่องตัวนี้ค่ะขอบคุณค่ะ